หวานเจี๊ยบคล่องคอโอ้ย เขาเรียกว่าเตี๋ยวไก่ รสหวานทานง่ายสดคล่องคอดีเหลือเกินไก่จ๋า คลิปนี้ครับใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลจะดูดีมีความสุขแต่ถ้าใครเป็นแฟนบอลทีมอื่นเข้ามาดูอาจจะหมั่นไส้ได้นะจ๊ะแต่ก็ดูกันไปเถอะจ้ะสวัสดีจ้าทุกคน เมื่อคืนลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับพอดีผมก็ตึงๆไปละพอไปถึงตอน 4 ทุ่มครึ่งก็เปิดมาดูโอ้โหเมื่อวานครับ ตัว 11 ตัวแรกนี่ไม่มีนูนเยสแล้วก็ไม่มีโดมินิกโซบอสไลน์ก็จะมีควันซ่าฟานได เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็กซ้ายก็เป็น แอนดูโรเบสันยิงได้ด้วยกลางก็เป็นวาตารุเอนโดคราวนี้ครับเขาเปลี่ยนฮาวิเอเลียตลงมาแทนแล้วก็มีแม็กอลิสเตอร์ฮาวิเอเลียตมาแทนโดมินิกโซบอสไลน์หน้าครับ กักโปลงเลยครับแล้วก็ซาร่าดีอาร์ตนูนเยสกูลงมาเป็นไงเมื่อคืนลงมาแล้วเป็นไง ส่วนสเปอร์ครับก็จัดทัพมาตามคาดครับมิกกี้ฟาเดอร์เฟนแล้วก็โรเมโรแบ็คขวาเป็นโรเยลโอ้โหเปลี่ยนมาถูกตัวเลยโรเยลเนี่ยและแบ็คซ้ายก็เป็นใครวะลืมส่วนกลางครับบิซูมาปาฟซาแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ลืมหน้า3ตัวมีคูโรสกี้ ซองเงอร์มินและจอห์นสันโอ้ยวิชัยสันไม่ได้ลงเฮ้ยไอ้นี่ก็ไม่ได้ลงอะดิเจมส์แมดิสันโอ้ยก็หวานเจี๊ยบดีไว้อย่างงี้ เมื่อวานครับลิเวอร์พูลเล่นได้ดีกันเกือบทั้งทีมครับหรือว่าไก่มันมั่วรั่วเองวะโดยเฉพาะโรเยล ซาร่านี่ขึ้นทางขวาไปหลุดตลอดแล้วก็มีอยู่หนึ่งลูกครับซาร่าปั่นด้วยซ้ายเน้นๆกะเปิดให้เพื่อนแหละชนคานเฮ้ย มึงชนคานอีกแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยลิเวอร์พูลแล้วคนพากย์พูดว่าไงบ้างครับสถิติของลิเวอร์พูลชนเสาชนคานในฤดูกาลนี้ครับ23 ครั้งครับเฮ้ยสุดยอดไปเลยว่ะ แต่คนที่โชว์ฟอร์มเข้าตาผมเองนะ คือฮาวิเอเลียตและโคดี้กักโปโอ้โหโคดี้กักโปนี่เล่นทางซ้ายนี่สุดยอดไปเลยครับและฮาวิเอเลียตเล่นมิดฟิลด์ทางฝั่งขวาประสานงานกับซาร่าได้สุดยอดเหมือนเขารู้ใจกันเลยครับวิ่งสอดประสานส่งบอลปุ๊บโอ้ลง overlap กันที่สุดยอดเลยฮะคู่ซาร่ากับ เอเลียตอะโดยเฉพาะเอเลียตการตักบอลการเปิดบอลเท้าช่างทองจริงๆสุดยอดมากๆเอเลียตนี่ครับ ปีนี้นะเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนที่พัฒนาการดีเยี่ยมมากครับและคล็อปก็ชอบส่งเขาลงเพราะว่าเขาเล่นดีมีประโยชน์กับทีมแล้วเมื่อวานก็ได้เห็นกันแล้วครับว่ามีประโยชน์แบบสุดๆแล้วเราก็มาได้ประตูแรกจากทางซ้ายครับโคดี้กาโปได้บอลฝั่งซ้ายครับเลี้ยงไปปั๊บเลี้ยงจี้แบ็คของสเปอร์ปั๊บแล้วก็เปิดไปย้อยๆไปเข้าหัวซาร่ากดเต็มหัวเลยครับปั้ง ลิคาโลปัดไม่ออกลิเวอร์พูลนำก่อน1-0เอ้ยแล้วคือ สเปอร์อะเล่นไม่เอาอะไรแล้วผมดูแล้วไปเจอแมนซิตี้ก็โดนยิง 10-0 เสร็จแล้วไม่นานครับก็มาเสียประตูที่2ครับจากแอนดรูโรเบอร์สันแอนดรูโรเบอร์สันน่ะเข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ยได้ยิง 2-3 ครั้งแล้วก่อนที่จะยิงเข้าอ่ะแล้วคราวนี้มาก็ไม่เหลือดีครับลูกซ้ำจ่อๆจากที่โมซาร่ายิงก่อนและลูกกระชอกออกมาแอนดรูโรเบอร์สันวิ่งเข้าไปแปลง่ายๆครับโอ้โหนำ2-0ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบลิเวอร์พูลชนะแน่นอนเพราะว่าสเปอร์นี่ ดูแล้วเล่นไม่เอาอะไรแล้วแชมเปี้ยนลีกกูไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปกลัวตกรอบแรกว่ะเฮ้ย ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ แล้วก็มาเตะต่อครึ่งหลังครับเล่นไปไม่กี่นาทีครับโคดี้กักโปมงเข้าครับใครเป็นคนเปิดครับนี่ไงล่ะฮาวิเอเลียตอีกแล้วฮาวิเอเลียตได้บอลทางฝั่งขวาครับแล้วก็เลี้ยงจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ล็อกเข้าซ้ายแล้วก็เปิดบอลโค้งๆย้อยๆพุ่งไปตรงลงหัวของโคดี้กักโปโคดี้กักโปก็สะบัดตั้ม เข้าประตูไปลิเวอร์พูลนำเป็น 3-0 โอ้โห คราวนี้ก็เล่นง่ายดีวะเพราะว่ากลางเราเนี่ยควบคุมเกมได้หมดหน้าเราเนี่ย โลเยลนี่เอาซาร่าไม่อยู่แล้วครับสุดท้ายครับก็มาเสียลูกที่4ครับลูกนี้ครับ ผมไม่ได้เห็นการยิงไกลที่สดสวยสวยสดงดงามอย่างนี้มาก่อนลูกที่ฮาวิดเอเลียตได้บอลอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษแล้วเตงก็พอได้บอลปุ๊บก็เลี้ยงจี้เข้าไป ตรงกลางประตูเลยคือกลางประตูหน้ากรอบเขตโทษปั๊บพอเลี้ยงจี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็สับด้วยซ้ายครับฝืนๆหน่อยเหมือนก็จะบิดข้อเท้าให้ลูกบอล อะไรอะโค้งเข้าประตูแล้วลูกบอลก็โค้งลงสามเหลี่ยมเสียบมุมหมดปัญญาที่วิคาริโอจะรับได้ครับลิเวอร์พูลนำไปเป็น4-0โดยฮาวิเอเลียตเฮ้ย สุดยอดจริงๆว่ะและเสร็จแล้วครับลิเวอร์พูลก็คือลิเวอร์พูลครับ ผ่อนเกมเปลี่ยนตัวเอานูนยงนูนเยสลงมาผ่อนเกมเลย โดนเขายิงไป2ประตูจากไอริชาลิสันอเมริกันนิโกและซองเฮืองมินไอ้สองคนนี้แม่งยิงกูได้ประจำเลยว่ะแต่ก็ไม่มีผลอันใดครับ ลิเวอร์พูลก็ชนะไป4-2แหมผ่อนเกมนี่ก็ผ่อนเกมแบบไม่ให้เขายิงเข้าได้ปะวะ ต้องโดนยิงตลอดเลยนะลิเวอร์พูลก็ชนะไปครับ การรุ้นแชมป์ไม่ต้องไปพูดถึงนะอายเขา จะให้ อาร์เซนอลกับแมนซิตี้แพ้หมดแล้วเราชนะหมดแล้วเป็นแชมป์อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าเป็นไปได้กูจะโกนหัวเลยเอ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์กูโกนหัวเลยแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกยาก สวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ